ถึงเรื่องราวของอันดับสามดีกว่านะครับตื่นเต้นนะเป็นเรื่องของอีจงซอก
อืม ใครอ่ะ อีจงซอก
ซุปตาของเกาหลีอะสิ
ที่เขาเป็นเพื่อนสนิทกับคิมฮูบินน่ะเหรอ
ใช่
คิมฮูบินเขาเคยมาเปิดแฟนมีตแล้วคนนี้เขาจะมาเหรอ
ใช่และล่าสุดเธอมีซีรีส์นะเกาะเกร็ดเจ็ดสีเธอดูเปล่า
บ้า ซีรีส์อะไร <laughs>
ฉันชอบมากเลยตอนตอนเช้าเช้าช่องเจ็ดฉันดู
บ้าเหรอเขารับบทเป็นนี่ไงโกนัมซุนใน I Hear Your Voice
อุ้ยฉันเคยดู
แต่ที่ดังมากๆเนี่ยเป็นคุณหมอน่ารักน่ารักพักฮุนพักฮุน
ถ้าคุณ Doctor Stranger ฉันติดตามตล่อดได้ข่าวว่าจะมามีแฟนมีตนะ
ใช โอ๊ย
ไอ้
<laughs> จะไม่ไปเพราะแกแหละ
หนึ่งพฤศจิกายนนะฮะจิริงๆ
จริงส มาแน่นอนนะคะ ก็แฟนมีตที่ประเทศไทยใครเป็นแฟนเขาเตรียมตัวไปจับจองบัตรไปดูกันได้
โอ้แนน
มองไกลๆก็หน้าเหมือนพี่เหมือนกันเนาะ
ไม่เอาอ่ะ
ฮะ
แนนพี่ว่านั้นเราต้องมีการแบบว่า
อะไร
หนามยอกหนามบ่ง
คือ
เดี๋ยวธันวาเราบินไปเมืองนอกไปเกาหลีไปจัดแฟนมิตเราสองคนไหม
ค่ะ ก่อนจะไปจัดแฟนมีตจัดระเบียบหน้าพี่ก่อน